ก็แมตช์ชิงแชมป์โลกที่ประเทศโรมาเนียนะคะ ก็รู้สึก ดีใจนะคะที่เราไปสามารถคว้าแชมป์โลกได้ค่ะ แล้วก็ รู้สึกว่าบรรยากาศการแข่งขันแมตช์ระดับโลกคือสุดสุดยอดมากๆเลยค่ะพี่ ใช่ค่ะแบบเราไปแข่งกับประเทศเจ้าภาพนะคะ แบบชิงอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่า กองเชียร์เขาเยอะพี่ใช่ค่ะ ถ้าเรา ไม่มีแบบสมาธิหรือเราหลุด ออกนอกเกมเนี้ยค่ะเรา แพ้เขาแน่ๆค่ะใช่ค่ะ ก็ได้แชมป์มารู้สึกดีใจค่ะ เพราะว่า เหมือนหนูหนูมีความฝันอยู่แล้วว่าหนูอยากเป็นแชมป์โลกประเภทเดี่ยวหญิงสองสมัยค่ะ แล้วก็ประเภทคู่หญิงสามสมัยอะไรแบบนี้ค่ะ ใช่ค่ะ แต่แต่หนูก็ทำได้นะคะและหนูก็ยังมีเป้าหมายว่าหนูอยากทำให้มันได้อีกค่ะ เพื่อที่จะเป็นประวัติศาสตร์ของไทยค่ะเทคบอลค่ะ
โอเค งั้นพูดถึงซีเกมบ้างค่ะ วันนี้ซีเกมเทคบอลเป็นนัดเปิดสนาม วันนี้เปิดสนามกันครั้งแรกเลยพี่หยกแข่งสองนัดติดเป็นยังไงบ้างความรู้สึก
ก็รู้สึก มันก็รู้สึกมีล้าๆค่ะ เพราะว่าหนูไปแข่งชิงแชมป์โลกมานะคะ เพราะว่าด้วยสภาพอากาศด้วยด้วยสภาพร่างกายอะไรแบบนี้ค่ะ ก็รู้ก็รู้สึกแบบล้าๆนิดนิดหน่อยแต่ก็ไม่เป็นไรค่ะก็พอ โอเคอยู่ค่ะพี่
งั้นพูดถึงคู่แข่งที่เจอวันนี้บ้างค่ะ เป็นยังไงบ้าง สนุกไหม น่ากลัวยังไงบ้าง
ก็ สำหรับหนูนะคะก็คือน่าน่ากลัวทุกทีมค่ะพี่เราจะไม่ประมาทเขาค่ะ เพราะว่า ทุกคนเขาก็เล่นเป็นนะคะแบบในเอเชียค่ะพี่เขาเริ่มพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆ ใช่ค่ะ
เหลือ
เป้าหมายในซีเกมก็คือแน่นอนแล้วค่ะ ก็คือเหรียญทองค่ะสองเหรียญทองสำหรับหนูนะคะประเภทเดี่ยวหญิงประเภทคู่หญิงค่ะ ก็ฝากแฟนๆชาวไทยทุกคนนะคะ แล้วก็คนที่บ้าน ฝากเป็นกำลังใจและติดตามเชียร์พวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ